ช่วงที่ลุงวันออกเดินทางไปเที่ยวเนี่ยลุงวันเจอผู้คนมากมายนะแต่ไม่ได้ผู้ผู้คนที่อยู่ใน ฐานข้างบนนะแต่ว่าเป็นผู้คนที่ทำมาหากินนั่นแหละอย่างเช่น หมอนวดเออคนค้าขายตามข้างทางเออก็พูดคุยกันเป็นเสียงเดียวเขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่า นะช่วงนี้เศรษฐกิจแย่มากขาลง ก็เหมือนกันที่ลุงวันเคยเตือนน้องๆอยู่สม่ำเสมอว่า ต่อช่วงนี้พยายามเก็บเงินสดไว้นะอย่าไปลงทุนอะไรเยอะลุงวันไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์หรือไม่ใช่นักธุรกิจอะไรที่จะมาเตือนกันแต่ว่าที่ผ่านรัฐบาลมามากมายผ่านโลกมามากมายผ่านเหตุการณ์มามากมายนะลุงวันว่าช่วงนี้ ลุงวันก็เตือนลูกๆหลานๆนะแล้วก็เตือนน้องๆนุ่งๆที่รู้จักบางคนว่า เอออย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะให้เราเก็บเงินสดไว้อย่าไปลงทุนอะไรมากมายมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราลงทุน นะก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เศรษฐกิจขาลงนั่นแหละก็ เราไม่รู้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรในภายภาคหน้านี่นะก็เราเตรียมตัวใจไว้ก่อนเก็บเงินสดไว้ก่อนดีกว่าอย่างน้อยๆถ้าเป็นประเทศไทยเป็นอะไรขึ้นมาเราก็สามารถจะอยู่ได้ ห้าหก เดือนอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีเวลาตั้งตัวอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเครียดๆแต่ไม่เครียดหรอกนะลุงวันอายุขนาดนี้แล้ว <laughs> ไม่ได้เครียดแต่ว่าลุงวันก็เตรียมใจไว้ไม่ไม่ใช้ผ่านเงินไปจนเกลี้ยงหรือไม่ใช่ไปลงทุนตามคำเชิญชวนของพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะอยู่แบบแก่ๆธรรมดาแล้วก็เก็บเงินไว้บ้างอะไรเงี้ยนะเอาไว้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรถึงแม้เราจะ มีเงินสำหรับเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวไว้สำหรับ เหตุการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้าอันนี้ก็มาคุยกันเช้าๆ